โคตรงี่เง่าเลย ผู้หญิงเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
อย่าใจร้อนลูก
ป้า ไม่ต้องมาสอนผมเลย ผมจะใจร้อนหรือไม่ใจร้อนก็เรื่องของผม ป้าแก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่ไปเถอะ
อ้าว
ผมจะมาสมัครงานแล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย
อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยเขาคงไม่รับหรอก
ใจเย็นก่อนได้ไหมเนี่ย พี่ถึงที่ทำที่เขารับสมัครงานแล้วเนี่ยสถานผู้สูงอายุอะไรเนี่ย มีมี่เป็นอะไรของมีมี่เนี่ยฮะ
ทำไมพี่ชวินตื่นแล้วไม่บอกมีมี่ พี่ชวินไปไหนทำไมไม่เห็นบอกมีมี่เลยอะปกติพี่ชวินตื่นแล้วพี่ชวินจะบอกมีมี่ตลอดไม่ใช่หรอ
ก็บอกไป2 รอบ3 รอบ4 รอบแล้วมีมี่ว่าพี่รีบออกมาจากบ้านเมื่อเช้าพี่อาบน้ำเสร็จพี่ก็ต้องรีบออกมาเลยแล้วตอนนี้มันก็สายแล้วด้วยเนี่ย
พี่ชวินออกไปแบบนี้แล้วใครจะล้างจานล่ะ มีมี่ไม่อยากล้างจานนะเดี๋ยวมีมี่จะมือด้าน พี่ชวินกลับมาล้างจานเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวพี่โทรตามป้าพินให้ก็ได้
รีบกลับมาด้วยถ้ากลับมาหลังเที่ยงนะมีมี่จะโกรธ
มีมี่ใจเย็นก่อนสิ
ไม่ใจเย็นทั้งนั้นแหละพี่ชวิน ถ้าพี่ชวินไม่ทำตามมีมี่บอก มีมี่จะเลิกกับพี่ชวิน
มีมี่ใจเย็นๆได้ไหม พี่ตกงานมาตั้งหลายเดือนแล้วมีมี่ก็รู้และตอนนี้พี่ก็มาถึงไอสถานดูแลผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าพี่สมัครงานแล้วได้เป็นผู้จัดการที่นี่ได้เป็นผู้ดูแลที่เนี่ยเราก็จะได้มีเงินไปเที่ยวไงมีมี่อยากจะไปเที่ยวอ่างทองไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ มีมี่ให้เวลา3 ชั่วโมงนะ รีบกลับมา สัมภาษณ์งานให้ได้ด้วย ถ้าไม่ได้ไม่ต้องกลับมา มีมี่งอน
แค่นี้ก่อนนะมีมี่ โคตรงี่เง่าเลยผู้หญิงเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย อะ แล้วยืนทำอะไรอยู่เนี่ยป้า
ว่าแต่พ่อหนุ่มเธอ เป็นอะไรลูก ใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนลูก
ป้า ไม่ต้องมาสอนผมเลย ผมจะใจร้อนหรือไม่ใจร้อนก็เรื่องของผม ป้าแก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่ไปเถอะ
อ้าว
ผมจะมาสมัครงานแล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย
อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยเขาคงไม่รับหรอก
นี่ป้ารู้ได้ไงว่าเขาจะไม่รับผมผมเนี่ยเรียนจบมาสูงนะแล้วก็จบมาโดยตรงเกี่ยวกับสาขาดูแลคนแก่เลยใครๆก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาผมเข้าทำงานเนี่ยผมจะมีประโยชน์สำหรับองค์กรมากๆผมแข็งแรงนะป้าดูแลคนแก่ได้ทีถึง3 4 5 คนวันเดียวเนี่ยโคตรคุ้มเลย ว่าแต่ป้าเหอะแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยลูกหลานทิ้งเหรอ
ทำไมพ่อหนุ่มมาพูดจากับป้าอย่างนี้ล่ะ
อะทำไมผมจะพูดไม่ได้ ป้าแค่คนแก่ที่ลูกหลานเอามาทิ้งไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ผมสักหน่อยนี่ก็คือมาจ่ายตังค์ให้เขาแล้วเขาก็ให้มาอยู่ใช่ไหม <laughs> ลูกหลานทิ้งอ่ะป้าตัวเองเนี่ยน่าจะมีข้อบกพร่องใช่ไหมอยู่ที่บ้านคือยังไงชอบบ่นกับลูกกับหลาน <laughs> ลูกหลานทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ผมไม่สงสารหรอกนะนี่ถ้าผมได้มาเป็นคนดูแลคนแก่ที่นี่เนี่ยนะแล้วป้ามีนิสัยแบบนี้เนี่ยนะผมบอกเลยผมไม่ปราณีนะ ที่แต่ละองค์กรรับผมเข้าทำงานก็เพราะผมเป็นคนเด็ดเดี่ยว อะไรผิดก็คือผิดอะไรถูกก็คือถูกผมไม่อ่อนโยนหรอกนะครับกับคนแบบป้า
คิดเอาเองทั้งนั้น เนี่ยเหรอจะมาดูคนแก่ เขาไม่รับหรอกกลับไปเถอะ
ผมไม่กลัวป้าหรอกคนที่ผมจะต้องเกรงใจคือคุณอาร์มที่เขาอยู่ข้างในเขาโทรมาหาผมเพราะอยากให้ผมทำงานที่นี่ส่วนป้าเป็นแค่คนแก่ที่จะมาอาศัยแล้วก็เอาแค่เศษเงินมาให้เขา ป้าควรจะรู้นะถ้าเกิดว่าป้าทำตัวไม่ดีเนี่ยคุณอาร์มอาจจะให้ผมที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่เชิญป้าออกจากบ้านก็ได้นะ เฮ้ยอารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ยคุณอาร์มอยู่ข้างในป้า
ขอโทษนะคะ ที่นี่หรือเปล่าคะที่เขาจะต้องมาสัมภาษณ์ผู้จัดการดูแลคนแก่นะคะ ใช่ปะ
ใช่จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ สัมภาษณ์ผู้จัดการดูแลคนแก่คุณอาร์มก็โทรนัดผมคุณคือใครเนี่ยแล้วมายุ่งอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ คุณอามก็โทรนัดฉันเหมือนกัน แล้วแกมาเกี่ยวอะไรด้วย
นี่คุณอาร์มนัดมากกว่าหนึ่งคนเหรอไม่เห็นคุณอาร์มจะบอกผมเลย ต่อให้คุณอาร์มเขาไม่ได้โทรไปหาคนเดียว <laughs> แต่ยังไงตำแหน่งเนี้ยก็ต้องเหมาะกับคนอย่างฉันอยู่แล้วไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนแอแบบนี้ นี่ฉันแนะนำให้เอาไหม <laughs> กลับบ้านไปเถอะจะได้ไม่เสียเวลา
โอ้โห นี่เอาความมั่นใจมาจากไหน รู้จักฉันหรือเปล่า ก็ไม่รู้จัก รู้จักฉันน้อยไปสิ ฉันเนี่ยนะ เรียนจบก็สูง จากความสามารถก็มีเยอะแยะ และไอ้ตำแหน่งผู้จัดการดูแลคนแก่เนี่ย เขาไม่ต้องใช้แรงค่ะ เขาใช้แต่สมอง ใช้มือใช้นิ้วสั่งสั่งสั่งก็พอแล้ว นี่ไม่มีความรู้อะไร ยังจะมาสัมภาษณ์อีก โอ้โห กลับไปเลยจ้ะ คุณสมบัติแค่นี้ก็ไม่ผ่าน
พูดแบบนี้หาว่าฉันไม่มีสมองเหรอ
ใช่
ฉันไม่ใช่ควายนะเว้ยพูดแบบนี้ต่อยกันเลยไหมล่ะฮะต่อยกัน
โอ้ยหยุดทั้งคู่
ป้าล่ะเอาเหรอ
เลยไหมล่ะเอาปะล่ะฮะ
นั่นแหละ
คิดว่ากลัวหรือยังไง
หยุด
ฮะ
หยุดทั้งคู่เลย ถ้านิสัยแบบนี้นะเขาไม่รับทั้งคู่เลยล่ะกลับไปกันเถอะ
ป้า แล้วป้าเกี่ยวอะไรด้วยไม่ทราบ ป้าเป็นใคร ฮะ ก็แค่เป็นคนแก่ที่อยู่ที่นี่ กินฟรีอยู่ฟรีละสิ ไม่มีสิทธิ์มาด่าฉันอยาก
วายขนาดความคิดในการด่าคนแก่ยังไม่มีเลยเมื่อกี้ฉันพูดไปแล้ววาย
ด่าเก่งเหรอ โอ้ยถนัดเรื่องแบบนี้ละสิต่ำ
ปากดีขนาดนี้เดี๋ยวฉันจะทำให้แกอาย ลองดูกันไหมล่ะว่าใครจะได้งานนี้
บ้าล่า
เอาปะล่ะ
แล้วถ้าฉันได้ล่ะ
ไม่มีทาง
โอ้แกก็ไม่มีทางได้เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วถ้าฉันได้ล่ะ
ก็ไม่มีทางจ้า เอาไปเลยกระเป๋าน่ะ
ได้
มานี่นะฉันไปก่อน
โอ้ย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 
ฉันไปก่อนฉันไปก่อน
โอ้ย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  โอ้ย
ป้า สมน้ำหน้า ดันมาเกะกะเอง เชิญนั่งแก่อยู่ตรงนี้เถอะจ้ะ อีเตี้ยรอด้วย
โอ้ย
เป็นไรไหมครับป้า
โอ้ย โอ้เจ็บแขนเลยจ้ะโอ้ย
ค่อยๆนะครับ
จ้ะจ้ะ โอ้ยอะไรของเขานั่นน่ะ
ป้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เสียงดังเอะอะโวยวายกัน แล้วทำไมเขาถึงทำกับป้าแบบนี้ล่ะครับ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทะเลาะอะไรกันสองคนเนี่ยเสียงดังลั่นเลย
อ๋อแล้วนี่ป้าไม่เป็นอะไรมากแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะไม่เป็นไรละจ้ะ เป็นนิดหน่อย ป้าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนสมัยเนี้ยใจร้อนกันจัง
จริงๆแล้วมันก็มีหลายเหตุผลนะครับป้า
จ้ะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป การแข่งขันมันสูงขึ้น ทุกคนอยากทำอะไรให้มันได้อย่างใจมากขึ้น คนก็เลยใจร้อนกันนะครับป้า
อืม
แต่มันก็ไม่ทุกคนหรอกนะครับ คนที่ไม่ใจร้อนแบบนี้ คนที่ใจเย็นก็มีนะครับ
อืม แล้วพ่อหนุ่มเหรอ คงไม่ใจร้อนมั้ง
ผมไม่ใช่คนใจร้อนแบบนั้นหรอกครับ จริงๆเนี่ยเพื่อนผมก็บอกผมใจเย็นเกินไปด้วยซ้ำ
อืม ดีดีลูกโดยเฉพาะกับคนแก่ยิ่งใจเย็นก็ยิ่งดีลูก
ครับ
<laughs> แล้วพ่อหนุ่มมันทำอะไรล่ะวันเนี้ย
อ๋อพอดีว่าคุณอาร์มครับโทรมาให้ผมเข้ามาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการดูแลผู้สูงอายุนะครับ
อ๋อถ้างั้นขอให้คนใจเย็นแบบพ่อหนุ่มอ่ะจงโชคดีนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะครับป้า
จ้าลูกจ้าไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ จ้ะโชคดีนะลูก
ครับ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแล้วนะคะว่าวันนี้เรามีสัมภาษณ์รอบสุดท้ายสำหรับตำแหน่งผู้จัดการที่จะมาดูแลศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของเรานะคะและที่สำคัญตำแหน่งนี้รับแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น <laughs> วันนี้อาร์มก็เลยมีคำถามอยากจะมาถามทุกๆท่านเป็นการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคำถามแรกนะคะ ทุกๆท่านมีคุณสมบัติอะไรที่เหมาะจะมาทำตำแหน่งนี้คะ เริ่มที่คุณชวินค่ะ
ความใจเย็น การที่จะทำงานกับคนที่เป็นผู้สูงอายุแบบนี้ จะต้องเป็นคนที่มีความใจเย็น อย่างผม โดยปกติแล้วนะครับคุณอาร์ม ในวันว่างๆอย่างวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่นะครับ ผมก็จะพาคุณย่า ไปวัด ไปนั่งปฏิบัติธรรมสวดมนต์เช้าเย็น เพื่อให้จิตใจมันผ่องใส ผมคิดว่าคนที่มีคุณสมบัติพร้อมอย่างผมเหมาะที่จะทำงานนี้ครับ เอ๊ะนั่นอะไรอะครับ
ไม่น่ามีอะไรนะคะ
น่าจะเป็นความบริสุทธิ์ของดวงวิญญาณอะไรบางอย่างอะครับ
อ๋อ สุดยอดมากเลยค่ะคุณชวิน เชิญคุณฮันนี่ต่อเลยค่ะ
อ่า สำหรับเรื่อง การดูแลผู้สูงอายุของฮันนี่นะคะ โอ้โห ฮันนี่นะคะมีความชำนาญมากเลยค่ะ เพราะว่าฮันนี่เนี่ยเป็นคนที่รักผู้สูงอายุมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะฮันนี่ก็ยังอยู่ในสมาคมรักผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีจิตอาสา มีแก๊งจิตอาสาออกไปตามต่างจังหวัดต่างๆ ไปเยี่ยมชมบ้านผู้สูงอายุค่ะ ไปมอบของ ไปมอบข้าวสาร ไปมอบน้ำแบบนี้เสมอเลยค่ะ
โอ้โห
ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะคะ แล้วล่าสุดค่ะ ไปที่ดอยอ่างขางจังหวัดพิจิตรมาค่ะ
เชียงใหม่ปะ
<laughs> คือแบบว่าไปหลายจังหวัดนะคะ วันนั้นไปที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็เลยขึ้นไปที่ดอยอ่างขางนะคะ
อ๋อ
แสบข้างมากเลยอ่ะแสบข้าง
อืมเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ <laughs> เชิญคุณท็อปต่อเลยค่ะ
ส่วนของผมนะครับ การดูแลผู้สูงอายุเนี่ยผมก็ค่อนข้างมีความชำนาญแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะครับที่ได้ดูแลพวกท่านเหล่านั้น ที่บ้านของผมก็มีผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยชอบทำกิจกรรมกับพวกท่านแล้วก็หากิจกรรมให้พวกท่านทำตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปหรือว่าให้ท่านแต่งเพลงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมทำเนี่ยผมมีความสุขมากๆเลยครับ
คำตอบแต่ละท่านนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงคุณสมบัติของตำแหน่งที่เราต้องการด้วย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศชื่อผู้ที่จะได้รับตำแหน่งนี้แล้วนะคะ
ผมพร้อมรับตำแหน่งนี้แล้วครับ
คนคนนั้นก็คือ
ผมใช่ไหมครับ
ฮันนี่ใช่ไหมคะ
ผมนะ
ฮันนี่ดีกว่าค่ะ
ผมแหละเหมาะที่สุดผม
ฮันนี่ค่ะ ยังไงก็ฮันนี่
นี่หยุดไปเลยนี่ฉันต่างหากเลยแกยิ่งไปเลย
ฉันต่างหากแกนิ่งไปเลย ต้องใจเย็นสิ
ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
เบาสิใจเย็นสิ
เออเออเออใจเย็นๆก่อนนะคะ <laughs> ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้ก็คือคุณท็อปค่ะ
ผมเหรอครับ
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนะคะ คุณอาร์ม เป็นคุณท็อปได้ยังไงคะทำไมไม่เป็นฮันนี่ล่ะคะ ฮันนี่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากเลยนะคะ คุณอาร์ม ฮันนี่เป็นคนรักคนสูงอายุมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฮันนี่ไม่ได้รับตำแหน่งนี้ฮันนี่จะ
ไม่ใช่แกหรอกคุณอามครับคุณอามต้องมีเหตุผลมากกว่านี้นะครับ ต้องเลือกผมสิครับผมเป็นคนใจเย็นขนาดนี้ทำไมคุณอามไม่เลือกผมครับคุณอามครับ
ใจเย็นมากอะไรล่ะ
แกหยุดไปก่อนกำลังเถียงต้องการคำตอบคุณอามครับ
แกไม่อยากหยุด ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันไม่แก
คนใจเย็นๆแบบนี้ทำไมไม่เลือก
ไม่ใช่แกหยุดไปเลยนะยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันฉันจะให้เขาเลือกใหม่มันไม่หยุด
แกนั่นแหละหยุดไปเลยตำแหน่งนี้ต้องของฉัน เดี๋ยวโดนต่อย
เธอนะคะ ตำแหน่งนี้อาไม่ได้เป็นคนเลือกค่ะ
เอ้าแล้วใครเป็นคนเลือกล่ะคะ
นั่นสิครับถ้าคุณอามไม่ได้เป็นคนเลือกแล้วใครเป็นคนเลือกครับ
ใช่ค่ะ ใครคะ รีบบอกมาเลยค่ะ
คนที่เลือกตำแหน่งนี้ก็คือ
ฉันเอง
เอ้า นี่ป้าแก่ๆที่อยู่หน้าบริษัทเมื่อกี้นี่ นี่ป้าเข้ามายุ่งอะไรในนี้ไม่ทราบฮะ ที่ตรงเนี้ยสำหรับคนมีการศึกษาเท่านั้นอย่าคนแก่ๆไปรอข้างนอกเลยไป
ใช่ ใช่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 คุณอาร์มครับคุณอาร์มให้ป้าแก่ๆมาอาศัยอยู่ที่นี่มาเลือก หัวหน้าที่จะมาดูแลผู้สูงอายุแบบนี้นะไม่ได้นะครับ
ใช่
คำก็แก่สองคำก็แก่ ฉันนี่แหละเป็นผู้บริหารมีอะไรไหม
คุณอาร์มครับ สติไม่ดีหรือเปล่าครับป้าสติไม่ดีคนนี้คือใครครับ
เออเขาไม่ใช่คนสติไม่ดีนะคะ แต่เขาคือแม่ของอาร์มเองค่ะ
แม่ของคุณอาร์มเหรอครับ
แม่
ผมติดธุระสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ เอ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ แหม หนูก็ว่าแล้วว่าต้องเป็นคุณแม่แน่ๆ ดูสง่าราศีผู้ดีผู้ดีมากเลยค่ะ <laughs> คุณแม่คะ หนูนะคะเป็นคนรักผู้สูงอายุมากเลยค่ะ ยังไงก็โปรดเลือกพิจารณาใหม่นะคะ เลือกฮันนี่นะคะ
ไม่ เธอไม่เหมาะสำหรับตำแหน่งนี้ ฉันเลือกผู้ชายคนนี้แล้ว เขาเหมาะสำหรับตำแหน่งนี้ที่สุด ฉันเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าคนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรกันไปหมด ทำไมจะต้องใจร้อนกันมากมายขนาดนี้ เธอสองคนจะมาสมัครดูแลผู้สูงอายุแต่มีกิริยาก้าวร้าว พูดกับผู้สูงอายุแบบเมื่อกี้ได้ยังไง นี่ฉันโดนแค่คนเดียวฉันยังเสียใจขนาดนี้ และถ้าเธอเข้ามาดูแลผู้สูงอายุ100 กว่าชีวิตในที่นี้ ฉันจะไว้ใจคนอย่างเธอได้ยังไง ต่อจากนี้ไปจำไว้เป็นบทเรียนว่าเธอตกงานเพราะว่า เธอทำตัวของเธอเอง เชิญ
คุณแม่ ด่าได้เจ็บแสบมาก ใครจะไปทนได้ละแบบนี้ <laughs> ไปก็ได้ สวัสดี
ท็อป ดีใจด้วยนะที่เธอได้งานนี้ และต่อจากนี้ไป ฉันฝากให้เธอดูแลผู้สูงอายุนะ
ผมต้องขอขอบคุณคุณป้ามากเลยนะครับ
จ้ะ
ผมจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ
ขอบใจนะจ๊ะ